เพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าคะ ว่าการเดินสายไฟทั้งสองแบบต่างกันอย่างไร ถ้าสงสัยเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ เริ่มจากมาดูกันก่อนเลยว่าในหนึ่งวงจรประกอบไปด้วยสายอะไรบ้าง ถ้าเป็นระบบ1เฟสก็จะมีสายไลน์สายนิวทรัลสายดิน รวมเป็น 3 สายแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นระบบ3เฟสก็จะมีสายไลน์3เส้น สายนิวทรัลและก็สายดิน รวมเป็นสาย 5 เส้นค่ะ แต่เพื่อให้สะดวกต่อการอธิบาย เราจะแทนสายทั้งหมดด้วยการเขียนวงจรแบบเส้นเดียวอย่างนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการแสดงวงจรแบบ single line ถ้ามี1วงจรร้อยสายในท่อ หน้าตาที่แท้จริงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับวงจรนี้ก็จะมีกระแสในสายไฟเกิดขึ้น เรียกว่ากระแส IN แต่กระแส IN นี้จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิที่อยู่รอบสายด้วยนะคะ เป็นอุณหภูมิโดยเฉลี่ยในสถานที่ติดตั้งที่แตกต่างกัน คือค่า CA ซึ่งเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ เรียกว่าค่า Ambient Rating Factor เมื่อเอาค่านี้ไปหารกระแส IN ค่ากระแสในสายก็จะเพิ่มขึ้นทำให้ขนาดสายเพิ่มขึ้นไปด้วย ค่า CA นี้ก็จะได้จากตารางหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้ามี2วงจรร้อยสายในท่อแบบนี้ ค่ากระแสที่เกิดขึ้นในแต่ละวงจรก็จะหาด้วยวิธีการแบบเดียวกัน แต่ถ้าเอาทั้งสองวงจรร้อยสายไปในท่อเดียวกัน ก็จะมีอีกตัวแปรหนึ่งที่ทำให้กระแสเปลี่ยนแปลงด้วย คือถ้าในท่อร้อยสายมีหลายวงจร ก็จะเกิดค่าตัวแปรที่เรียกว่าค่า CG คือตัวแปรที่เกิดจากกลุ่มวงจรหลายกลุ่มในท่อเดียวกัน เรียกว่าค่า Group Rating Factor เมื่อเอาค่านี้ไปหารค่ากระแสก็จะทำให้กระแสเพิ่มขึ้น ขนาดสายไฟก็จะใหญ่ขึ้น หน้าตาของตาราง CG ในท่อร้อยสายก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งค่า CG ก็มีหลายตารางนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการติดตั้งของแต่ละกลุ่มเดินสาย ถ้ามี1วงจรแล้วสายไฟที่คำนวณได้มีขนาดใหญ่เกินไป ก็สามารถลดขนาดสายได้จากการทำสายควบแบบนี้ได้ แต่ต้องเป็นสายแบบเดียวกันยาวเท่ากันเดินสายในท่อเหมือนกัน จะมีกี่ควบก็ขึ้นอยู่กับความต้องการที่จะลดสายไฟให้ได้ขนาดเท่าไหร่กรณีเกิดสายควบแบบนี้กระแสจะถูกแบ่งไปในแต่ละควบสายเท่าๆกันทำให้กระแสลดลงไป ขนาดสายก็เลยลดลงไปด้วย เพื่อนๆงงไหม ค่า1เอาไปหารแล้วกระแสเพิ่ม ค่า1เอาไปหารแล้วกระแสลดลง นั่นก็เพราะว่าค่า CA และค่า CG เป็นค่าทศนิยม นั่นเอง ส่วนค่าสายควบเป็นจำนวนเต็มเลยทำให้กระแสลดลง เช่น 20 หาร 0.8 จะได้ผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้น ถ้าเอา 20 หาร 2 ก็จะได้ผลลัพธ์ลดลง และผลลัพธ์ทั้งหมดนี้เรียกว่าพิกัดกระแสสายไฟ เพื่อเอาไปเปิดตารางหาขนาดสายไฟนั่นเอง คราวนี้เรามาลองแทนค่าในสูตรดูบ้าง ที่สายควบให้เท่ากับ 2 ค่า CA คิดที่อุณหภูมิทั่วไปก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ค่า CG ดูวงจรในท่อแล้ว ไม่ได้มีหลายวงจรต่อท่อ ดังนั้นจึงเท่ากับ 1 เราลองมาเทียบกับการเดินสายในท่อเดียวกันดูบ้าง แทนค่าลงไปที่สายควบก็จะได้2ควบ ค่า CA ก็เท่ากับ 1 เช่นกัน ส่วนค่า CG คราวนี้ในท่อมีสายไฟมากกว่า 1 วงจรแล้ว ให้เราไปดูค่าในตาราง CG ของท่อ ดูที่ 2 กลุ่มวงจรก็จะได้ค่า CG เท่ากับ 0.8 เมื่อเทียบกัน เพื่อนๆพอจะเห็นความแตกต่างหรือยังคะว่าการเดินสายทั้งสองแบบต่างกันอย่างไร คราวนี้เรามาดูการคำนวณสายไฟแบบจริงๆดูบ้าง สายป้อน1เฟส 230 โวลต์ 1 วงจร 2 ควบสาย มีขนาดเมนเบรกเกอร์ 250 แอมป์ ใช้สาย IEC 01 มีอุณหภูมิโดยรอบ 42 องศา จงหาขนาดสายและท่อสำหรับการเดินสายทั้งสองแบบ ไปที่โปรแกรม เลือกกฟผ.1 เฟสก็จะได้ขนาดแรงดัน 230 โวลต์ เลือกกลุ่มติดตั้งเป็นแบบกลุ่มที่ 2 คลิกที่โหลดเลือกเมนเบรกเกอร์ เป็นขนาด 250 แอมป์ เสร็จแล้วไปเลือกสาย เป็น IEC 01 คลิกที่ Length กรอกจำนวนท่อลงไปเป็น 2 ท่อ และจำนวนวงจรเท่ากับ 1 วงจรต่อท่อ จะได้ค่า CG ออกมา จากนั้นให้ไปคลิกที่ Temp กรอกอุณหภูมิลงไปเป็น 42 องศา จะได้ค่า CA ออกมา คลิกโอเคก็จะได้ขนาดสายและท่อออกมา ต่อไปไปหาคำตอบสำหรับร้อยสายรวมกันใน 1 ท่อบ้าง คลิกที่ Length กรอกท่อลงไปเป็น 1 ท่อ กรอกวงจรลงไปเป็น 2 วงจรต่อท่อ จะได้ค่า CG ออกมา อุณหภูมิโดยรอบยังเท่าเดิม คลิกโอเคก็จะได้คำตอบที่ 2 ออกมา จบข่าว